ายาสาปิทุกขาอปิเยปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยามปิชังนลภติตามทุกขังสังคิเตนะปันปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกเวทุกขสมุทัยโย ทิยสัจจังยายัง หาโพโนภวิกานันราคสหคตาตาตาปัตตาวินันนิจยติทางกาตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาทังโขปนาภิเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะอัสสายะเสสวิราคโลโทจาโคปฏิเนโคมุตตนาลโยทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีติปทาอริยสัจจัง เทวะอริโยอัตถังทิโก โคนสยติทางสามาธิ มาสังกัปปะ อาชีวสัมมาทายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทางทุกขังอริยสัจจันเมภิกขเวปุเพอนันวนเตสุธรรมเมสุจากุงอุตปานญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาน โลโกอุตปาทิตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจตังเทติจายามติเมภิกเวปุเพอนันุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทางทุกจริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกเวปุเพอนันวนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาอาโลโกอุตปาทิทางทุกขสมุทัยโยทิยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันวน ธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโก ปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย ทิยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเว เตสุธัมเมสุจักขุงปาทิญาณังอปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาปาทิอาโลโก ปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปหายรันติเมภิกขเวปุเพอนันุต สุธัมเมสุจักขุงอุทปาญาณังอปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาปาทิอาโลโก ปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกเวปุเพอนันุเตสุธัมเมสุจักขุงปาทิญาณังปาทิปัญญาปาทิวิชาอุทปาอาโลโก ตปาทิอิทังโขปนิทานทุกขโลโทอริยสัจจัง ติกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันุเตสุธัมเมสุจักขุงปาทิญาณังปาทิปัญญา วิชาอุทปานอาโลโกตปาทิอิทังทุกขังชาวเนกันิโรโทอริยสัจจังติกตันติเมภิกขเวปุเพอนันุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังปาทิปัญญาปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก ปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีติปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังปาทิปัญญาปาทิวิชาปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทางทุกนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังชาติเตตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาปาทิอาโลโก ปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีติปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกเวปุเพอนันุเตสุธัมเมสุจักขุงปาทิญาณังปาทิปัญญาอุตปาวิชาอุตปาอาโลโก ปาทิยาวกีวันจะเมภิกเวปุเปสุจุติวุสุอริยสัจสุเอวันติปริวัฏทังทวาทสา นัสสนัง ทางอโหติเหตตาวาหังภิกขเวเทวเกโลเกสมาลเกสพรัมมเกสัตสมณพรัมมณิยาอายสเทวมนุสายอนุตตรังมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ จัญญาสิงญาณตโคเมภิกขเว เมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันปฏิวัฏฐังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสนังสุสุทธังอโหติหาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเก ธัมมเกสัสมณพรหมณิยาอายสเทวมนุสายอนุตตรังมาสัมโพธิงพิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสนังสปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันมาชาตินาทิธานิปุนาภวติอิตมวนวาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต อภินันทุงอิมัสมินจะปนเวยากาลนามิงพันยมาเนอายัสมตวโกนทัญญาสะ เพื่อนติสมลังธรรมจากคุงปาทิยังกินจิตสมุทัยธรรมังสัพพันตังโลทธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจากเกมมาเทวาสัตมนุษย์เวสุงเอตัมภวตาภาลันนติยังอิสิปตเน ปะทายเยอนุตตรังมัจจากังปวัติตังอปฏิวัติยังสมเนนวามมเนนวาเทเวนวามเลนวาพรหมุนาวาเก วาโลกา มิมติ สุมานังเทวนังลาทังตวาจาตุมาลาธิการวาจาตมนุนเวสุงจาตุมาราชิกานัง วานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวานมนุสสาเวสุงตาวติงสานัง วานังสัทธังสุตวายามานวาสัตมนุสสาเวสุงยามานัง วานังสัทธังสุตวาตุสิตานวาสัตตมนุนเวสุงตุทิตานังวานังสัทธังสุตวานิมมานรติ วาสัทธมนุนเวสุงนิมมานรตินังวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัติเทวานมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตินังวานังสัทธังสุตวาหัมปาริสัทธาเทวาสัน นุสสาเวสุงพระมปริสัทธานังวานังสัทธังสุตวาภาปริโลหิตาเทวาสันมนุสสาเวสุงพระมปโรหิตานังวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาน มนุสสาเวสุงมหาพรหมานังวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาน มนุสสาเวสุงปริตาภานังวานังสัทธังสุตวาอาปมานาภาเทวาน สาเวสุงอาปมานาภานัง วานังสัทธังสุตวาปริสาลาเทวาสันมนุสสาเวสุงอาภัสลานังวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวา สัพนุสสาเวสุงปริตสุภานัง วานังสัทธังสุตวาอาปมาณสุภาเทวาสันมนุสสาเวสุงอาปมาณสุภานังวานังสัทธังสุตวาเอกหากาเทวาสัทธมนุสเวสุงสุภกินหากานังวานังสัทธังสุตวาเวหาภลาเทวาสัน นุสเวสุงเวหาภลานังวานังสัทธังสุตวาตาเทวาสันอนุสเวสุงอวิหานังวานังสัทธังสุตวาสุ ปาเทวาสัทธมนุสเวสุงตาปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสะเทวาสันมนุสเวสุงสุทัสสานัง วานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวา มนุสสาเวสุงสุทัสสีนัง วานังสัทธังสุตวา รัตกาเทวาจัตมนุนเวสุงเอตัมภควตามลันนติยังอิสิปตเนมิอาเยอนุตรัง ปวัตติตังหาปฏิวัติยังเนนวาพรหมเนนวา เวนวามาเลนวาพรหมนาวาเก ปัสสมินติ ยังกินทิรตนังโลเกเวจติวิวิทังกุลตนังบุญตาสมังนาทิตาสมาโสติภวันเตยังกินทิรตนังโลเกเวติวิวิทังพุทธุลตนังธรรมสมังทิตาสมาโสติภวันตุเตยังกินทิรตนัง เอเวจติวิวิทังพุทธุลตนังอัมคาสมังนาทิตาสมาโสติ ภาวันตุเตอิติหเตนะคะเนนะเตนะมหุเตนะยัมตัมมโลกาสาทวนพุคาจิอยัญจตสสหาสีโล ทานตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมานวนโอลาโลโอปาสวโลเกมตุลโหเสียติกรรมเมวเทวานังวานุภาวังอัตโกภควาทานังอุทาเนติอัญญาติวัตพวน อัญโยอัญญาติวัตพวนโกนทันโยติติทางอายสมันตวน อัญญาตอัญญาโกนทันโย เววนามัง อาโหติ เต นาทิเมสรนัง อัญญังเมสรนังวารัง นะ
เตนะสัจวัต
เทนะโห
เตชยมัง
และต่อไปชินบัญชร
สรณัง
นังทังโทเมสรนังวลังเอนนะจัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลังเอนนะจัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลัง ชยสนากตาพุทธาเทนสวามาลังสวาหนังยตุตาจาสภาลสังทิเวงสุนาลาสภาตานังคลาสโยพุทธาอาจเวสตินายการเพปติทิโตไมหังภัตตเกเตมุนิสลานพิเสปติทิโตไมหังหุโทธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเลสาภคุณากโลมทเยเมอนุรุทโธสาเลปุตโตจะทักเนโกนทันโยเปนิภาคัสมิงคันลานโนจวามเกเกติเนสวเน หังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสปนมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสโตเปนภาคัสมิงภควะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงขวนมาลกัสสปนโลมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาคุณากโลหสุโตอังคุริมาโลนอุปาเลนันตสีวลีเทลาปันทิเมชาตานนาราเตนติรกามมมเสสาสีติมหาเทราตาทินาสาวกาเอเตสีมหาเทรา โตชิโนลสาชลันตาสีละเตเทนะอังคมังเคนสันทิตานรัตนังปุระโตอาทิทักขิเนเมตตุตกังทักขังปัจจโตอาสิวาเมอังอิมาลกังขันธมลปริตันอาจานาติยตุตกัง นังอากาเทสาปากาลสันติตาทินานานาสังยุตตาสัตตปากาลลังกตามตปิตานิชันตาตาภาหิลาชัตุปัสสวานสาวินยังยันตุอนันจทินเตจะสาวสโตเม อิเต อัฏฐาสามพุทธปัญชเลนอปัญชลมาชัมภิวิหลันตังมหิเจเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหังวิสาสภายเจวมันตัวสุคุตตัวสุลาโคทินานุภาเวนทิตุปัตถวน มานุภาเวนะจิตาลิสังโฆ ภานุภาเวนะจิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจลามิจินปันเต ติ วัตุตาภมังคลัง อันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว ตาโสติภวันตุเตภวตุตาปมังคลัง กันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว ตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง กันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเว ตาโสติภวันเต
คาถาดับเทียนชัย วันนี้พิธีดับเทียนชัยคาถาดับเทียนชัย
ครับนะ
พิธีมงคลทั้งสามรูปได้ ตั้งปกอธิษฐานจิต ดับจากนี้ไปจะได้ดับเทียนชัย
ดับอ่ะ เนาะ แม่ตาเห็นเนี่ยเห็นป่ะ ตาเห็นหรือเปล่า ตาเห็นหรือเปล่า อัติเม เม สรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตยมังคลังนาติเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอ นะสัจวาเจนะโหตุเตยมังคลังนาติเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตยมังคลัง ยังเกณฑิรจังอิทวาหุลังวาสาเคสุวายังรัตนังนิตังเอเตสามังอาติตถาคเตนะอิธรรมวิบุเท นังปณิตังเอเตนะตาเจเจนะโหตุเต มังค ยาเอา ทังอมตังปณิตังยตาจคาตากายมุนีสมาโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกณจิอิธัมปิธัมเมรัตนังนิตังเอเตนะตาเจนะตุวัติโหตุยามบุตเสโทภริวันเยสุเจงสมาธิมานันตติกันยมาอุสมาธินาเตมสโมนเวจติอิธัมปิธัมเมตนังปณิตังเอเตนะตาเจนสุวัติโหตุยโทคาลาอัฏฐสตังปสาทาจันลิเอตานิยุคานิโหติเตทักหยาสุขตัสสาวกาเอเตนทินานิมหาพลานิธรรมสังเครัตนังปณิตังเอเตนะตาเจนสุวัติโหตุเยสุวิปโยตามนตาตาเบนเนคามิโนคนสาสนามพิเตปฏิปัตตาอมตังวิไทยนาภามุทาเนพุติงบุญญมานานธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอนนะตาเจนะตุวัติโหตุขีนังปุลานังนวังนันตัมภวังวิราตเจตายติเกภวัสมิงเตขีพีชาอวิรุณดิชันทาเนพันเทียลายถายามเทียปวยธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะตาเจนสุวัติโหตุ ผมไม่ ได้ ไม่ได้นัดแน่กันแล้วก็แม่ แต่แล้วนึกว่านิดเดียว
นิมนต์พระคุณเจ้าในทั้ง สามรูปได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ครับ โปรย อีกอันหนึ่งก็ตอบดอกไม้นะครับ ถึง
แรก ผมจะลงแล้วจะลงอิติปิโสพาหุงมหากาแล้ว มาบอกนะมาบอกมันนะโมเมตอนหลังไอ้อ้าวไอ้อ้าว พวกนี้เป็น เรียกว่าเสริมบารมี
ท่านที่เคารพครับ ประธานในการจัดสร้าง หลวงปู่หกรุ่นนี้ประกอบด้วยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีวิมล ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีพระท่านสนธยาคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พลตำรวจตรีธนาศักดิ์ ฤทธิเดชไพบูลย์รองจเรตำรวจ
คุยไม่ได้ก็
โอกาสนี้กราบเรียนเชิญพระท่านสนธยาคุณปลื้มได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระเกจิผู้ทรงคุณทั้งสามรูปครับ
ดันติเองตัว
กราบขอบพระคุณพระท่านสนธยาคุณปลื้มเป็นอย่างสูงครับและเรียนเชิญพลตำรวจตรีธนาศักดิ์ฤทธิเดชไพบูลย์ท่านรองจเรตำรวจ ได้ถวายไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าที่ได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์ ในวันนี้ฮะ รอพระคุณเจ้าอนุโมทนาอีกสักพักหนึ่งฮะอีกสักประเดี๋ยวฮะ ช่างภาพครับเตรียมเดี๋ยวจะเตรียมบันทึกตรงนี้อันนี้หลบไปได้เลย
เจริญพร
แล้วก็ขออนุญาตบันทึกภาพไว้สักนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ ช่างภาพครับ เดี๋ยวช่างภาพบันทึกภาพตรงนี้ไว้ชุดนึง ครับครับ เอาตรงนี้นะ
ไหน ยถา ยถาปเปียกโตเวภวันตุสัพ ต้องเอาบวชเอาบวชอนุโมทนาบวชพระ
ที่กรวดน้ำครับที่กรวดน้ำพร้อมแล้ว
นาวัตถุมงคล
แล้วแต่หัวหน้าขึ้นมา
บัดนี้พระคุณเจ้าจะได้
ตกใจ
อนุโมทนานะครับ
กำลังสวดเพลินเลย แย่มนต์เลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปานรโสยถามณิโชติละโสยถา วิวันชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายโกภวสัพพิติโยวิวัน ตุสัพพโลโค